ก็หลายๆคนนะครับคงรู้จักแบรนด์ Ablemen ดีนะครับผมซึ่งเป็นแบรนด์ขายฟิล์มกระจกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Samsung เองหรือ iPhone เองนะครับผมทุกคนก็คงทราบดีอยู่แล้วนะครับถึงความแข็งแรงของเขาอะไรประมาณนี้นะครับผมขอสรุปให้สั้นๆแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็น iPhone นะครับจะเป็นกระจกนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมซึ่งเป็นกระจกตัวเดียวกับตัวที่ใช้ใน iPhone ตัวนี้เลยนะครับผมแต่ว่านะครับในทางกลับกันเนี่ยของ Samsung ตัวนี้นะครับอย่างตัวเนี้ยที่ผมมีคือ S20Ultra นะครับผมมันเป็น glass ที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับผมแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่ามันแข็งแรงขนาดไหนนะครับผมทาง Ablemen นะครับบอกผมนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณนะครับผมทะเลาะกับแฟนนะครับทะเลาะกับผัวอะไรพวกนี้นะครับผมทำลงน้ำทำอะไรนะครับผมถ้าเกิดว่าฟิล์มนะครับมีความเสียหายนะครับผมอันนี้ไม่นับหน้าจอนะครับผมหมายความว่าถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีคุณทะเลาะกับแฟนคุณแล้วคุณปาลงพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมฟิล์มแตกปุ๊บเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนได้ทันทีนะครับผมใน period 1ปีนั้นนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านะครับถ้าเกิดว่าสมมติคุณไปทำแบบผมนะคุณเอาตกส้วมนะครับผมคุณไปเล่นน้ำคุณไปว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะโทรศัพท์หลายรุ่นนะครับโดยเฉพาะรุ่น flagship อย่าง 2 รุ่นนี้นะครับผมก็สามารถกันน้ำได้นะครับผมที่เรตติ้ง IP68 นะครับผมหมายถึงตัวเครื่องเนี่ยกันน้ำได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ปัญหาก็คือว่านะครับฟิล์มหลายๆฟิล์มนะครับพอคุณปิดไปแล้วใช่ไหมครับผมหลังจากคุณซื้อเครื่องปุ๊บคุณก็ต้องปิดฟิล์มนะครับผมพอคุณเอาไปลงน้ำอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันมีอาการนะครับผมก็คือว่าน้ำเนี่ยเข้าไประหว่างนะครับผมไอตัวกระจกกับตัวหน้าจอนะครับผมทำให้เหมือนกับว่ามันมีฟองอากาศเกิดขึ้นนะครับผมฟิล์มหลุดง่ายขึ้นนะครับตัวกาวที่เขาใช้ปกติในตลาดนะครับมันสามารถละลายน้ำได้ง่ายมากๆเลยนะครับหลายๆคนก็คงทราบดีอยู่แล้วนะครับแบรนด์ Ablemen เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เขาค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับฟิล์มกระจกนะครับผมทาง Samsung หลายๆรุ่นนะครับที่ทำจอโค้งมาอะไรพวกนี้นะครับผมติดฟิล์มได้ยากมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะข้างๆเนี่ยมันจะหลุดง่ายนะครับส่งผลให้เวลาคุณปิดมาแล้วเนี่ยหลายๆเจ้านะครับผมซื้อมาตั้ง1,000ซื้อมาตั้งแบบ1,500อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมพอคุณติดไปแล้วเนี่ยโอกาสแบบมีฟองเข้าเนี่ยมันง่ายนะครับซึ่งอย่างตัว flagship ล่าสุดของทาง Samsung นะครับอย่าง Galaxy S20Ultra ตัวนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าหน้าจอเนี่ยมันจะไม่มีโค้งไม่มีอะไรแล้วนะครับมันเป็นแฟลตเลยนะครับผมก็ผมมีสิทธิพิเศษสำหรับทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ subscriber ของผมทุกคนแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะซื้อนะครับผมฟิล์ม Ablemen ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกอะไรเลยนะครับผมที่เขามีในเว็บนะครับในเว็บ ablemenbrand.com นะครับผมคุณสามารถใช้โค้ดของผมใส่เข้าไปเพื่อลดราคาได้นะครับโค้ดของผมผมเขียนให้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม KHUIPHAI 10นะครับผมก็เรียกได้ว่าลดไป 10% เลยนะครับผมซื้อ 2 ชิ้นซื้อ 3 ชิ้นซื้อ 4 ชิ้นเนี่ยเรียกว่ามันลดหมดเลยนะครับผมชิ้นละ 10%นะครับก็ลองไปใช้กันดูนะครับผมหลายๆคนก็บ่นนะครับพี่ฟิล์มเนี่ยมันต้องซื้อแพงขนาดนี้เลยมันดีจริงเหรออะไรเงี้ยนะครับผมก็จากที่ผมลองใช้งานมานะครับผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าหลายๆครั้งแล้วเนี่ยผมเล่นเกมในที่ร้อนๆอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมฟิล์มมันเนี่ยมันจะมีอาการแบบลอกได้ง่ายนะครับผมเพราะว่าตัวเครื่องก็ร้อนใช่ไหมครับผมไอ้ตรงที่ผมเล่นเนี่ยก็ร้อนนะครับฟิล์มมันจะมีอาการลอกได้ง่ายนะครับผมรวมถึงความแข็งแรงด้วยนะครับหลายๆคนก็เคยเห็นแล้วนะครับรวมถึงนะครับเวลาเขาแปะหน้าจอนะครับอย่างเช่นตัวของผมใช้เป็น iPhone นะครับ 11 Pro Max เนี่ยก็เรียกว่ามันเป็นติดขอบเลยนะครับผมหน้าจอมันเนี่ยหลายๆเจ้านะครับพอติดไปแล้วเป็น full frame ก็จริงนะครับผมแต่ข้างๆเนี่ยก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับส่งผลให้บางทีเนี่ยมันแบบบังจอเรานิดหนึ่งนะครับผมของ Ablemen เนี่ยมันแตกต่างจากนั้นนะครับคือมันเป็นเต็มจอจริงๆนะครับผมมันไม่ได้บังหน้าจออะไรเลยนะครับมันก็ทำให้คุณเห็นภาพได้แบบเต็มจอมากขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งก็อย่างที่ผมว่าไปนะครับถ้ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมระหว่างที่คุณใช้งานนะครับผมเช่นคุณตกแล้วแบบไอ้ฟิล์มแตกหรืออะไรเงี้ยนะครับผมคุณไปเล่นน้ำแล้วน้ำมันเข้าฟิล์มอะไรพวกนี้นะครับผมสามารถเปลี่ยนได้ทันทีนะครับผมก็ โทรไปแจ้งเลยนะครับผมเอากล่องไปเปลี่ยนเลยนะครับผมเพราะว่าตรงกล่องนะครับผมเขาก็จะมีสติ๊กเกอร์ warranty อยู่นะครับผมคุณสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับภายในระยะเวลา 1 ปีที่คุณซื้อนั่นเองนะครับอีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับเกี่ยวกับกาว UV ก็คือว่านะครับผมตัว Samsung Galaxy S20Ultra ตัวนี้นะครับผมมีฟีเจอร์อันหนึ่งที่ชื่อว่า Ultrasonic Fingerprint Scanner นะครับก็คือการสแกนนิ้วใต้หน้าจอนะครับผมหลายๆแบรนด์นะครับพอเป็น Screen Protector แล้วเนี่ยครับพอเขาปิดกับหน้าจอเขาแล้วเนี่ยมันไม่สนิทขนาดนั้นนะครับผมมันไม่สนิทแบบแนบแน่นนะครับผมเป็นเหตุผลให้นะครับเวลาใช้ทุกตระกูล Samsung ที่เป็น flagship นะครับผมที่ใช้เซ็นเซอร์ Ultrasonic ที่อยู่ในเครื่องนะครับผมเด้งขึ้นมาแล้วก็มาโดนนิ้วเราใช่ไหมครับผมแล้วก็ลงไปสแกนอีกทีเนี่ยมันทำให้สแกนนิ้วได้ค่อนข้างจะยากนะครับผมบางทีสแกนนิ้วไม่ติดบ้างอะไรไม่ติดบ้างนะครับแต่หลายๆคนนะครับก็ไม่ได้สนใจฟีเจอร์นี้เท่าไหร่นะครับเป็นเพราะว่านะครับตัว Samsung เนี่ยเขามี Face Detection นะครับหมายความว่านะครับคุณยกเครื่องขึ้นมานะครับมาสแกนหน้าของคุณปุ๊บเนี่ยคุณก็สามารถกดเข้าไปได้แล้วนะครับผมแต่นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะเตือนก็คือว่านะครับตัว Samsung Galaxy S20Ultra ตัวนี้นะครับหรือว่า Note 10 Plus ปีที่แล้วก็ตามนะครับผมใช้กล้องตัวเดียวนะครับในการช่วยสแกนหน้านะครับผมมันไม่ใช่เป็น 3D mapping เหมือนใน iPhone นะครับผมเป็นเหตุผลให้นะครับการสแกนหน้าครั้งนั้นของคุณเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยนะครับผมหลายๆท่านก็เคยเห็นคลิปแล้วนะครับที่เอารูปมาเนี่ยมาจ่อๆกันเนี่ยเปิดได้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณขโมยเครื่องผมไปเนี่ยเอาคลิปผมไปเปิดเนี่ยเปิดได้เลยนะครับผมอย่าลืมติดตามรีวิวกันเลยนะครับผมทำให้ดูในคลิปหน้าแน่นอนนะครับผมและคราวนี้นะครับผมกาว UV ของ Ablemen เนี่ยครับสามารถทำให้ตัวฟิล์มตัวนี้ครับติดกับตรงหน้าจอเนี่ยได้แน่นมากๆนะครับผมและนะครับไอ้ฟิล์มตัวนี้มันมีความบางมากๆเลยนะครับผมพอบางปุ๊บแล้วเนี่ยครับ Ultrasonic Fingerprint Scanner สามารถทำงานได้อย่างง่ายดายนะครับผมแล้วคุณจะกดมุมไหนคุณจะกดยังไงนะครับผมกดไม่ต้องแรงมากอะไรเงี้ยนะครับกดตามปกติเนี่ยสามารถ login เข้าไปได้เลยทันทีนะครับผมนั่นเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไม Ablemen เนี่ยถึงทำฟิล์มแบบบางๆมากๆเลยนะครับแล้วก็เลือกใช้กาว UV นะครับในการแปะระหว่าง screen protector ตัวนี้กับตัวหน้าจอโทรศัพท์นะครับเป็นเหตุผลให้นะครับ Ultrasonic Fingerprint Scanner เนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับผมหลายๆคนก็เป็นคนกังวลนะครับผมไม่อยากให้มันใช้หน้าอะไรเงี้ยนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนไปแล้วแต่สไตล์การใช้ของแต่ละคนนะครับผมและคำถามที่สำคัญต่อมาก็คือว่านะครับผมหลายๆคนบอกว่าเอ้ยพี่ผมใส่ฟิล์มตัวนี้เนี่ยมันโอ้โหมันเต็มจอมากๆเลยนะผมมันแบบโอ้โหไม่เหลืออะไรไว้เลยเนี่ยผมจะใส่เคสได้ไหมนะครับผมตัวนี้ก็เรียกว่านะครับเป็นตัวแบบ top ๆเลยนะครับที่หลายคนก็เลือกใช้นะครับผมคราวนี้เนี่ยผมก็ลองมาใส่ให้ดูนะครับปรากฏว่ามันก็ใส่ได้ปกตินะครับผมมันไม่มีการดันฟิล์มขึ้นมานะครับไม่มีการดันอะไรออกมาเลยนะครับผมไม่ทำให้ฟิล์มกระทบกระทั่งอะไรเลยนะครับผมและอีกอย่างนึงก็คือว่าคัตเอาต์มันพอดีมากๆเลยนะคุณจะสังเกตว่านะครับผมหลังจากใส่เคสไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงขอบตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่เหลือเว้นเยอะอะไรขนาดนั้นเลยนะครับรวมถึงทาง iPhone ด้วยนะครับผมสำหรับตัว iPhone 11 Pro Max ของผมนะครับผมใช้เคสที่ค่อนข้างจะแบบมันคุมขอบนิดนึงนะครับผมพอแปะไปแล้วเนี่ยมันพอดีเป๊ะๆเลยนะครับผมหลายๆเจ้านะครับพอแบบใส่เคสเข้าไปแล้วเนี่ยใส่ screen protector เข้าไปแล้วนะครับผมมันค่อนข้างจะมีขอบเหลือเยอะมากๆเลยนะครับผมแต่สำหรับ Ablemen แล้วนะครับถึงแม้จะเป็น full frame ตัวใหญ่ก็จริงนะครับถึงกระนั้นเองนะครับมันก็ไม่ติดเคสนะครับผมคุณจะใส่เคสยังไงใส่อะไรยังไงเนี่ยสามารถใส่ได้อย่างพอดีเป๊ะๆเลยนะครับผมลองแล้วกับหลายๆเคสนะครับผมทั้ง UAG ทั้งอะไรเนี่ยรองรับหมดเลยนะครับคุณจะใส่เคสบางจะใส่ Air Jacket อะไรได้หมดเลยนะครับผมเรียกได้ว่าสวยมากเลยนะครับคัดเอาเป๊ะๆนะครับใครเป็นแฟน Samsung ใครเป็นอะไรก็จะเข้าใจดีนะครับว่าโอ้บางทีฟิล์มปิดยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงแม้จะเปลี่ยนมาแล้วอย่างนี้ก็ตามเนี่ยผมใช้ฟิล์มมาหลายยี่ห้อเลยมีการ complain มามากมายเลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านต้องการนะครับคุณสามารถสั่งผ่านเว็บได้เลยนะครับผมแล้วก็ใช้โค้ดของผมลดไป 10% เลยนะครับผมให้ทุกคนเลยนะครับผมจะใช้กี่ครั้งก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผมแล้วกันนะครับผมก็นะครับถ้าเกิดทุกคนเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ด้วยนะครับที่เพจขุยไผ่ไงจะใครล่ะนะครับหรือใน YouTube Channel นะครับ KP KHUIPHI KP KhuiPhai นะครับผมใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเตรียมตอบอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ดูจบเลยนะครับผมสวัสดีครับ